สวัสดีและสวัสดีเราจะอยู่กับบรรดาเหล่า เน็ตไอดอลและก็ สตาร์ TikTok วันนี้ที่ลาบยโสนะครับแต่ก่อนอื่นจะต้องดูว่า คุณเอ๋มิรานั้นเขาเป็นคนชอบกินก้อย อืมเขาเป็นคนชอบก้อยเอาเขามาเด้อเขามาเด้อบ่เนี่ยเขามาเด้อ เดี๋ยวจะเจอกันกับ นี่เลยฮะหน้าใสปิ๊งเลยนะครับวันนี้เขาเลือกเองนะ สวัสดีและสวัสดี โดโด้เข้ามาแล้วแชร์วนไปครับเดี๋ยวเราจะเจอเอ๋มิราเอ๋มิราไซส์ใหม่นะฮะ up size มาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ คู่รักต่างวัยบัวไลไหทองคำคู่รักต่างวัยบัวไลไหทองคำ เสียเส้นโอลีฟ โอเคครบมาครับตอนนี้ เอาอย่างนี้ดีกว่าให้เธอกินของเธอเองดีกว่า เอามาเสียเส้นก่อน ดิบดิบ เสียเส้นเอาไปก่อนนะเสียเส้น
สวัสดีค่ะ
อืมเหนียว
เพราะว่าถามเหมือนกัน
ดีครับมาค่ะ
ไหนเธอจะเอาอะไรนะแต่นี่คือ ตับหวาน หรือตับดิบเอาคือกินตอนน้อยแท้
ตับหวาน
ยำมะแหลก
เปิดพิสดารโดย
มิราคงสวัสดิ์ ภูมิกับ
โอ้
อาจารย์ปุ่นทอง
คุณ เอาเนี้ยเอาตัวนี้ เอาแดงๆเนี่ยเอาตัวแม่
แม่ ฮะ เอ๊ะตัวตอนไหน
อันนี้ลาบ อันนี้ลาบสุก
เขามีปลาแซลมอนอันนี้งัวแซลมอน
งัวแซลมอน แซลมอนเนื้องัว
ขมๆนี่นะ
อ่ะ จะยั่วจ้า
อย่าไปน่ารัก
เดี๋ยวบอ
โอลิฟทักทายด้วยโอ้ยขวดเบียร์ลงนะ
สสวัสดีค่ะ
บัวไล่
สวัสดี สวัสดีและสวัสด
คนี เพียวแล้วก็คน
คน
แรง
คน คน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยอู้นม
ตกลงจะทำไหมเขาจะเขาจะพาไปทำทำไหม
โอ้ จะทำไหมล่ะ
บัวไล่รับประกันว่าไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
จุกทำเลย
ไม่เจ็บจุก ไม่ตาย เราประกันว่าไม่ตาย
อันนี้สมอยู่กี่วันคะเนี่ย ยังตีทีมไม่ได้นะเนี่ยโอเค แกเลี่ยงไป
ขยับได้ไม่เยอะ
ง่วงกลับมาทางนี้ได้กี่คนแล้วเจ็ดสิบสี่คนง่วงกลับมาทางนี้ง่วงกลับมาให้คุณแม่หน่อยเพื่อคุณพี่
สวัสดีค่ะ
เนี่ยมาครับผมต่อเนื่องกันวันนี้รวมดาวนะ วันนี้รวมดาวนะครับไปถ่ายงานมา
พรุ่งนี้สวยแล้วนะคะพรุ่งนี้จะสวยแล้ว
พรุ่งนี้ไปตัด แล้วก็ไปเพิ่มเติมอะไร คางตา
ทางกับตาค่ะ
คางกับตา เดฟจะให้ทำไหม
ทำได้ครับ
ทำตาก่อนบอก
ครับ
เอาทำตาก่อนนะ มา มาครับทุกคน โอ้ มึงกินให้ดีเดี๋ยวนี้ปุ๊บถ้ากินมาถ้ามันกินนะน่าเกลียดมากเลยเป็นผู้หญิง เอาไหมเอาไหมกูให้มึงดูหน้า ความน่าเกลียดกินไหมไม่สมอ่ะกินไหม
สวยโอ้ยสวยเบิ่งฟิลเตอร์บุกยังงาม ฟิลเตอร์บุกยังงามหนึ่งสวัสดีแปดสิบท่าน
เก้าสิบคน เก้าสิบสามท่าน
วิธีการกินสตอที่ถูกต้อง
อันนี้เพื่อนเราเองนะคะ อันนี้เพื่อนเราค่ะ
เอาตัวอันนี้มันก็เป็นรอยเป็นกัน
เอาลองมุม
มมกับ หูดปูด้วย กินให้เหมือนอมค่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนนะคะปลาดุกฟูใส่กล่อง
ปลาสุกโพใส่กล่องตัวนี้ครับ
เขียนให้นะคะจะไปยืนในเพื่อนเราก็เอาค่ะ
โอเคนะครับผม สักครู่สาวเสียเส้น สาวเสียเส้นอมอะไร สาวเสียเส้นอมอะไรดูก่อน สาวเสียเส้นนั้นอมอะไรร้อยสี่สิบท่าน ทักทายกันไปแต่ละคนแต่ละคนไปเนี่ย
อ่า เอาตั้งตั้งตั้งกล้องไว้ตรงนั้นก็ได้ จะได้เห็นเราสามคน
อืม
ค่ะ
มีเอา
นะต้นแก้ว
นู่นไอ แก้วนั้นอะ ยู ยูไอไอฝากหยิบแก้วหยิบแก้วขวดแก้วหน่อย โอเค ของของช่อง เอาช่องหนึ่งสวัสดีค่ะ มาไปดอกมากินข้าวแรงแง่งหมอลำเอาแมน ผมมีหมอลำบึงนะ สวัสดีครับอาจารย์อาจารย์ไม่อยู่นะคะตอนนี้เราคลองโทรศัพท์แล้ว
เรียนนะ เดี๋ยวสามจะกินนี้ให้ดูนะคะทุกคนค่ะ กินเสร็จแล้วนางก็จะถอดหัว
This is อาลาบยาโซ
มาซ่อมเป็นปอบ ซ่อมเป็นปอบ
นี่
เดี๋ยวสองตอน
อันนี้อาหารอาหารโปรดคุณเอ๋มิราจัดจานได้เหมือนแบบร้านอาหารหรูนะคะทุกคน เนี่ยร้านอาหารหรูเขาจัดจานแบบนี้
ระดับภัตตาคารเนี่ยเนี่ย
ใช่ระดับภัตตาคารก็มีคือหนึ่งสองสามสี่มีสี่ชิ้นกับผักอีกสี่ชิ้น นี่ ซอยจูแบบเลิศ นี่ เจียวใหม่อันนี้เบิดแล้วเอาไปพูด
อันนี้แจ่วขมเด้อ ยายที่กระตือปวดเข้า
เคล็ดลับความผอมนะคะเลี้ยงขี้กระตือ
อยากกินดีว่ะ
ไปเรียบด่วนไหมตอนนี้
ไปค่ะ
ก็ดีนะคะ
ไปค่ะอาจารย์ไม่มีชุดใส่แล้วค่ะ
กินเป็นตาย่าน
ไปเรียบด่วนไหมวันนี้คุณ
ไปค่ะ
ทุกคน
พี่พรเรียบด่วนไหมวันนี้วันที่สาม
จะบอกว่าเนื้อแบบ
ไป
นุ่มมากเนี่ยเนื้อแบบ
ไป
โอลิฟแบบใจหัวแล้วอ่ะ
สดสดสุด
นะ
เนื้อแบบนุ่มเหมือนเซลมงเซลมอน
ไปไหม
อืม
ไปไหม
ไปค่ะ
ไปก็ไป
ทำไมเสียงเล็กจัง อ่ะพอดีมาก
ถ้าไม่ไปก็เดี๋ยวจะมีรถไปส่ง ไปไหม
หมายถึงเสียงใครเสียง
ไม่พักผ่อนใช่ไหม
พี่เอ๋พี่เอ๋เสียงเล็กนะคะ
ไม่มีปัญหาถ้าเธอจะไปเดินวันที่สาม
แต่แบวแต่อาจารย์สุดฤทธิ์แล้วอ่ะ
แต่พรุ่งนี้เราก็ต้องออก
นี่
ออกเที่ยง เพราะว่าเขาให้เราไปถึงบ่ายสองเหมือนเดิม อันนี้ไปรับได้จริงเพราะว่ามันออกเที่ยงขึ้นมาเลย
ผู้สาวก็กินไปกินเป็นตาย่านแท้
เรื่องที่แหละ เขาจะบอกว่าสาวๆคนไหนที่แบบอยากหุ่นดีนะคะเคล็ดลับของเราคือเลี่ยงขี้กระตือ
เดี๋ยวรอดูนะว่าหกเจ็ดพี่อ้อไม่ไปกูจะขับ
จะเห็นกินดิบๆเลยแมนค่ะ
อ๋อถ้ามีแนวร่วมไปอ่ะ
วันนี้มาในรูปแบบ ดาราสาวท่านหนึ่ง เป็นแบบดาราสาวท่านหนึ่ง โอลิฟอยู่ด้วยเปล่าจ้าตอนนี้โอลิฟนั่งอยู่ข้างๆนะคะ ก็ต้องไปบอกน้ำโอลิฟดอกบอกน้ำโพลิโอก่อน ชอบพี่เอมากเลยคันมากคัน
เอ๊ะเอ๊ะทำไมกล้องอาจารย์สวยเหมือนกัน
ใช
ฟิล่เตอร์ตัวนี้ดีเลย
กล้องนี้สวย
ฮะ
มันเป็นน้ำฟิลเตอร์อะ
กล้อง
กล้องอาจารย์สวยไหม
สวยอะ
กล้องสวยกล้องกล้องของอันนี้สวย
เวลาที่อาจารย์จะไลฟ์สดจะ
ดีไหม
เอา
เอาครับผม มันขมป่ะเนี่ยเพี้ยเพี้ยเพี้ยขมไหมเนี่ย
ออกจาน
ผมค่ะ
ผมค่ะ
ผมทำไมต้องกินเลยต้องกินมันหวานดิ อ้าว
มันจะเป็นแบบ
เธอชอบกินขมเหรอเอามา
เนี่ย
หนึ่งสอง
เอเวลา เดี๋ยว ว้ายปากคุณไหม หูดกลับเลยบ่
มันจะเป็นอรรถรสในการกินกินให้แซ่บต้องกินแบบนี้
หูด
อืม
โอเคครับผม อุ้ยอยู่ทัน ผมยังเราเธอเป็นคนเคี่ยวตามนี้นะท่านทุกคนเคี่ยวอยู่หนึ่ง โอเคครับผม บอสผลอยู่ไหมวันนี้เรียบด่วน ไม่สบายเราไม่ไป ถ้าบอสผลไปสามวันไม่เจอก็ถือว่าไม่คบกันแล้ว เขาอยากคบเรา ร้อยสี่สิบสี่ท่าน วันนี้ รวมดาว ติ๊กต็อก และเน็ตไอดอล นำโดย นำโดย เอ๋มิรา เอ๋มิราเอ๋มิราอามิเร เอ๋มิรา แล้วก็ เอ่อ บัวไลไหทองคำ เอ๋มิราบัวไลไหทองคำ เอ่อเสียเซนตามด้วยคู่รักต่างวัยแล้วก็ โอลีฟ อืม มาครับนันทนากรตามนั้นเด้อโอเค รถแห่เขาจอดอยู่ไสพวกนี้เขามาได้บ่เนี่ย เนาะ โอเค เดี๋ยวมือนี่กลับก็ได้เรามานอนนี่ แล้วนอนกูแล้วค่าห้องห้าร้อยทีมห้องไปเลยมานอนนี่ก็ได้นอนน้ำมันหนึ่ง นี่มันมีหม่องจอดรถอยู่นี่ ฮะ เออ รถลงบ้างเข้ามาเลย อืม อยากเซลฟี่กับทุกคนเลย โอเคเดี๋ยวเจอกันนะครับลาบยโสครับ ครับผมนั่นโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ